คำถามที่ได้ยินก็คืออยากจะรู้สภาพธรรมะแล้วก็เมื่อไหร่จะรู้นะคะ แต่เคยคิดไหมคะว่าเราเป็นคนดีขึ้นบ้างหรือเปล่า พระธรรมที่ทรงแสดงเพื่อดับอกุศล และก็เรื่องของการที่จะละอกุศลได้เนี่ยก็ต้องด้วยปัญญา แต่เราก็มุ่งไปที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะโดยลืมนะคะว่าแท้ที่จริงอกุศลที่เรามีสะสมมามากมายสักแค่ไหนถ้าจะเปรียบกับเมื่อต้นไม้ต้นหนึ่งเกิดขึ้น เจริญเติบโตขึ้นเนี่ยค่ะงอกงามมีสาขามากมายคืออกุศลทั้งนั้น นานๆก็จะมีดอกผลคือกุศลบ้าง ใช่ไหมคะก็แสดงเห็นว่าเราลืม เรื่องของคุณความดีซึ่งเป็นฝ่ายที่ตรงกันข้ามกับอกุศลและเราก็คิดแต่เพียงว่าเมื่อไหร่เราจะรู้แจ้งอริยสัจธรรมจะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏขณะนี้แต่ลืมค่ะ ความดีคนดี ดีขึ้นบ้างไหม ฟังพระธรรมก็ตั้งนาน อะไรดีขึ้นบ้างหรือเปล่าหรือว่าเหมือนเดิม หรือว่าร้ายขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนที่จะรู้จักตัวของตัวเองตามความเป็นจริงนะคะแต่ประโยชน์การอ่านพระไตรปิฎก ข้อความในพระสูตรเนี่ยค่ะไพเราะจับใจ พระพิธรรมพูดเรื่องปรมัตถธรรมซึ่งเป็นความจริงแท้นะคะให้เห็นว่าความจริงเป็นอย่างนี้ปัญญาที่จะรู้แจ้งเป็นอย่างนี้แต่ลืมนะคะว่าอกุศลมีมากเพราะฉะนั้นถ้าตราบใดยังมีอกุศลมากไม่เป็นบารมีที่สามารถที่จะทำให้เข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏได้ เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่ทุกคนลืมนะคะแล้วก็มุ่งแต่เพียงว่าเมื่อไหร่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะรู้แจ้งอริยสัจธรรมแต่ลืมความดีในชีวิตประจำวัน แม้เพียงเล็กน้อยค่ะขณะนั้นไม่มีปัจจัยจะเกิดหรือว่าเริ่มที่จะเห็นประโยชน์ พระธรรมเป็นไปเพื่อการขัดเกลาเพราะฉะนั้นที่อยากจะให้ทุกคนได้อ่านพระไตรปิฎกโดยเฉพาะพระสูตรเนี่ยนะคะหรือว่าพระวินัยด้วยก็เป็นถ้อยคำที่เป็นเครื่องเตือนให้เห็นความดีกับความชั่วหรือความที่อกุศลกับกุศลต่างกันมากและกว่าจะน้อมไปที่จะดีขึ้นดีขึ้นได้นะคะก็ด้วยความไพเราะจับใจของข้อความในพระสูตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลใดทั้งสิ้นพระราชามหากษัตริย์หรือว่าเรื่องในอดีตชาติสมัยโน้นนะคะกว่าจะได้มีความสามารถที่จะละคลายอกุศลแล้วก็ เห็นประโยชน์ ยิ่งกว่ากุศลใดๆก็คือปัญญาที่สามารถที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะ